สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ สองแฝดปักใต้อีกแล้วค่ะวันนี้อยู่ในสวนทุเรียนที่ปลูกในทุ่งนาที่ถมดินนะทุกคน พออากาศร้อนหน้าแล้งต้นทุเรียนก็ ไม่น่ารอดนะทุกคน เพราะว่าในทุ่งนาเนี่ย เราถมดิน คือดินที่ถมใหม่ๆ แล้วก็มาปลูกมันไม่ไหวนะทุกคน มันจะเป็นแบบนี้ คือเปลี่ยนหลายรอบแล้วทุกคน รอบแรกคือตาย รอบนี้คือเอา ลูกทุเรียนใหม่ ลูกต้นทุเรียนใหม่เนี่ยมาปลูก ตายหลายรอบเลยทุกคน เห็นไหมทุกคน คือแบบทุกต้นคือเหมือนกันหมดเลย มันอยู่ไม่ไหวอ่ะ ใน ทุ่งนาที่ถมดินนะทุกคน ถ้าหากว่าเป็นทุ่งนาที่เราทำเป็นร่องแบบนี้คือไม่เป็นไร แต่นี่คือทุ่งนาที่ถมดินแล้วก็เอามาปลูก ดินมันไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรนะทุกคน สุดท้ายต้นก็เป็นแบบนี้ ทุกต้นเลยค่ะ เป็นแบบนี้ มันอยู่ไม่ไหวพอดีเจออากาศร้อนเข้าไปด้วย ก็เลย แย่เลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้เลย นี่ขณะดูแลเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ทุกคนมันก็ยังไม่รอด ยังไม่รอดเลย เป็นแบบนี้ นั่นก็มีวัวเข้ามาละ วัวแบบว่าเลี้ยงปล่อย ไม่มีเจ้าของนะทุกคน ถ้ามีเจ้าของเขาจะล่าม แต่นี่ไม่มีเจ้าของคือเลี้ยงปล่อยแบบนี้แหละ ถ้าไม่ทำรั้วมันก็จะเข้า รั้วคือล้อมรอบแล้วค่ะทุกคน แต่มันยังเข้ามาอีก ไม่รู้ว่าเข้ามาจากไหน เข้ามาทางไหน นู่นก็ยอดของมันก็ จะตายแล้วค่ะสองต้น เดี๋ยวไปดูต้นนี้ใกล้ๆ ต้นก็สูง ต้นสูงอยู่แล้วแต่ ยอดคือเหี่ยวค่ะทุกคน คือยอดมันจะเหี่ยว ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าถมดินในที่นาแล้วก็ปลูกหรือเปล่า เป็นแบบนี้เลยค่ะ เจออากาศแรงเข้าไปไม่น่ารอด เจอแบบนี้เลย นี่ขณะดูแลเป็นอย่างดีแล้วค่ะทุกคน เป็นแบบนี้ทุกต้นเลย อากาศร้อนมากค่ะวันนี้คือแบบว่าอากาศโคตรร้อนแบบโหดเลยอ่ะ ก็ต้องหาทางแก้ไขกันต่อไปค่ะทุกคน ต้นก็โตแล้วปลูกประมาณ2 ปีแล้วค่ะทุกคน2 ปีได้แล้ว2 ปี เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกตายหลายรอบ เปลี่ยนตายก็เปลี่ยน เป็นอยู่เป็นอยู่แบบเนี้ย ข้างบนยอดคือเหี่ยวค่ะทุกคน ต้นนี้ เป็นแบบนี้ทุกต้นเลย นี่ค่ะ ไม่น่าจะไหวนะทุกคนนะ ค่ะ วันนี้แดดแรงมากเลยค่ะทุกคน อากาศก็ร้อน อยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะทุกคน อยู่กลางทุ่งนาเลย ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอไล่วัวก่อน วัวไม่มีเจ้าของ ดูขอไปไล่วัวก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ